เรียมกำลังจะหาซื้อเครื่องรีดผ้าอันใหม่นะคะ ก็คือว่าอันเก่าเนี่ยมันพังแล้ว พอดีว่ากำลังจะซื้อทางออนไลน์นะคะ ก็เลยจะมาแชร์แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์นะคะ ภาษาไทยว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าในภาษาไทย คนไทยเรียกว่าอะไรกันบ้างนะคะ คำที่หนึ่งค่ะ เครื่องปรับอากาศ เครื่องปรับอากาศ ก็คือเครื่องที่ให้ความเย็นนะคะ โดยทั่วไปเราจะเรียกง่ายๆกันว่า แอร์ ภาษาอังกฤษก็คือ air conditioner ใช่ไหมคะ ภาษาไทยก็เรียกสั้นๆง่ายๆว่า แอร์ คนไทยก็เข้าใจค่ะ แอร์ หรือเครื่องปรับอากาศนะคะ ต่อไปคำที่สองค่ะ เครื่องฟอกอากาศ เครื่องฟอกอากาศสามารถกรองฝุ่นละออง หรือว่ามลพิษมลภาวะภายในห้องนั้นๆได้นะคะ คำที่สามนะคะ เครื่องปั่น เครื่องปั่นก็คือเครื่องที่ใช้บด ปั่นอาหารนะคะ ให้ละเอียด เครื่องม้วนผม สำหรับเครื่องม้วนผมนะคะ ก็จะช่วยให้ผมเรานะคะ สามารถทำเป็นลอนได้สวยค่ะ เครื่องล้างจาน เครื่องล้างจานก็จะใช้ในการล้างถ้วยชามค่ะ กระทะไฟฟ้า สำหรับกระทะไฟฟ้าก็คือกระทะที่ ใช้ในการทำอาหารนะคะ วิธีใช้งานคือการเสียบปลั๊กนะคะ แล้วก็ใช้ปรุงอาหารทำอาหารในนั้นค่ะ แปรงสีฟันไฟฟ้า ถือว่าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เมื่อกดปุ่มแล้วเนี่ยก็จะทำงานในการแปรงฟันให้เราค่ะ มีดโกนไฟฟ้า มีดโกนไฟฟ้า โกนหนวดโกนผม พัดลม พัดลมก็จะเป็นเครื่องที่ใช้ให้ความเย็นนะคะ ต่อไป เครื่องหนีบผม จะใช้ในการทำให้ผม ตรงนะคะ ผมตรง จะใช้เครื่องหนีบค่ะ ไดร์เป่าผมก็จะเป็นเครื่องที่ปล่อยลมออกมา เป่าผมเรานะคะให้แห้ง เตาอบ เตาอบก็สามารถใช้ทำอาหาร ทำขนมปัง อบอาหารนะคะ ตู้เย็น ตู้เย็นก็ใช้สำหรับทำความเย็นนะคะ เพื่อเก็บ รักษาอุณหภูมิ เก็บอาหารให้อาหารไม่บูด ไม่เน่า ไม่เสีย เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยไว้ในบรรยากาศของประเทศไทยค่ะ รับรองว่า เน่าเสียง่ายแน่นอน หม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าว ก็คือเครื่องที่ใช้หุงข้าวสวยนะคะ ลำโพง ใช้สำหรับเปิดเพลงนะคะ ให้กระจายเสียงออกมาได้ดังมากขึ้นค่ะ โทรทัศน์ โทรทัศน์ใช้สำหรับดูรายการโทรทัศน์นะคะ คนไทยก็เรียกง่ายๆ ใช้คำว่าทีวีค่ะ ทีวี หรือโทรทัศน์ค่ะ เครื่องดูดฝุ่น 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 เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้ทำความสะอาดบ้านค่ะ ด้วยการดูดฝุ่นเข้าไป เครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ช่วยเราในการทำความสะอาดเสื้อผ้านะคะ และอันสุดท้ายค่ะ เครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องทำน้ำอุ่น เป็นเครื่องที่ทำให้น้ำร้อนนะคะ สำหรับพื้นที่ที่มีอากาศเย็น หรือในฤดูที่มีอากาศเย็น เพราะว่าบางคนก็มีการเสพติดการอาบน้ำอุ่น หรือมันจำเป็นต้องใช้ค่ะในช่วงที่อากาศเย็น ที่พูดมาทั้งหมดนี่ไม่มีเตารีดเลยอะ เรียมจะไปซื้อเตารีดก่อนนะคะ ไปหาซื้อในออนไลน์ก่อนค่ะ ต้องการด่วนๆค่ะ ด่วนๆที่สุดค่ะ ไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามนะคะ ช่อง Thai Language with Riam แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ